เมื่อตื่นมาแล้วนะคะ เราก็จะไปแปรงฟันล้างหน้าให้สะอาด แล้วก็ไปเอาผ้าในตะกร้ามาซักค่ะ เมื่อเราซักผ้าเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีน้องมาช่วยตากผ้าให้เราค่ะ เมื่อเราซักผ้าเสร็จนะคะ เราก็จะรดน้ำต้นไม้ แล้วค่อยไปอาบน้ำค่ะ หนีบผมให้เสร็จแล้วค่อยมัดผมกันค่ะ เราก็มาทาแป้งเพื่อเป็นสีสันแก่หน้าตากันค่ะ เมื่อเราทาแป้งเสร็จแล้วเราก็จะไปกินข้าวกันค่ะ ส่วนกับข้าวแม่ก็อุ่นให้เราแล้วนะคะ เมื่อเรากินข้าวเสร็จแล้วเราก็จะไปล้างจานก่อนนะคะ แล้วค่อยมานั่งทำงาน วันนี้เราก็จะทำงานตามที่ครูสั่งไว้นะคะ เมื่อทำงานเสร็จแล้วมันก็จะได้ออกมาไม่สวยมากแต่ก็ตั้งใจค่ะ แล้วเราก็ทำน้ำผลไม้ต่อค่ะ ก่อนที่เราจะทำน้ำผลไม้เราต้องล้างมือก่อนนะคะ เมื่อเราปอกเปลือกเสร็จแล้วเราก็มาหั่นกันค่ะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เมื่อเราหั่นเสร็จแล้วเราก็จะเก็บอีกครึ่งหนึ่งเอาไว้ใส่กับน้ำผลไม้ตอนสุดท้ายนะคะ ก่อนที่เราจะปั่นเราก็จะใส่น้ำไปนิดนึงนะคะ แล้วเราก็เสียบปลั๊กแล้วก็ปั่นได้เลยค่ะ ปั่นเสร็จแล้วค่ะ เมื่อเราปั่นเสร็จก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ เมื่อเราปั่นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาอีกครึ่งหนึ่งที่เรายังไม่ได้หั่นนะคะ เอามาใส่รวมกันแล้วก็เอาไปใส่แก้วได้เลยค่ะ